ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องแมลงหนังนะครับและอยู่กับผมแอดมินมายองเนสถ้าคุณไม่เคยผิดพลาดในเรื่องอะไรเลย เรามาดูหนังเรื่องนี้นะครับและจะทำให้เรารู้ว่าการรับมือกับสิ่งผิดพลาดไม่ใช่เรื่องยากเลย หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่ายิ้มไว้ก่อนพ่อสอนไว้นำแสดงโดยวิลสมิธ เปิดจากแรกมาจะเห็นว่าตัวพระเอกของเราเขาชื่อว่าเจมส์การ์เนอร์เขานั้นพาลูกไปส่งที่สถานรับเลี้ยงเด็ก ซึ่งงานประจำของการ์เนอร์เขานั้นยึดอาชีพเซลแมนอิสระ ซึ่งสิ่งที่เขาขายมันคือเครื่องสแกนเนอร์ ซึ่งมีไว้สำหรับเสนอตามโรงพยาบาลต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่เขามักจะถูกปฏิเสธ เพราะไอ้เครื่องสแกนเนอร์ตัวนี้มันมีราคาค่อนข้างแพงเลยทีเดียว ภรรยาของการ์เนอร์ เธอมีชื่อว่าลินดา เธอนั้นทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่ง ซึ่งงานที่ลินดานั้นทำถือว่าเป็นรายได้หลักของครอบครัว เพราะเครื่องสแกนเนอร์ของการ์เนอร์มันไม่สามารถที่จะขายได้ทุกสัปดาห์ทำให้ตอนนี้รายได้ในครอบครัวนั้นหดหาย การ์เนอร์ได้แวะไปหาลินดาที่โรงงาน และบอกให้ลินดานั้นไปรับลูกด้วย แต่ปรากฏว่าพอออกมาแล้วรถของการ์เนอร์นั้นถูกล็อกล้อซะอย่างนั้น และตัวเขาเองก็ไม่มีเงินไปเอารถออกมาจากโรงพัก ในช่วงเวลาตอนเย็นนั้นแทนที่จะเป็นเวลาแห่งความสุข แต่ครอบครัวนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ลินดาและการ์เนอร์มักจะทะเลาะกัน และคนที่เห็นเหตุการณ์เหล่านี้อยู่เป็นประจำก็คือคริสโตเฟอร์ ลูกชายตัวน้อยๆของพวกเขา ลินดาได้นำของขวัญมาให้คริสโตเฟอร์เล่น ซึ่งเธอนั้นได้มาจากเจ้านาย แต่คนที่เล่นกลับเป็นการ์เนอร์ เขาได้ดูโฆษณาบนทีวี มันเกี่ยวกับของเล่นชิ้นนี้มันมีชื่อว่ารูบิก ซึ่งในตอนนั้นคนที่สามารถกลับแถบสีให้เป็นสีเดียวกันได้ จะถือว่าเป็นคน genius เลยทีเดียว ในตอนเช้าพระเอกของเราก็ออกไปทำงานตามปกติ เขาได้เจอกับชายคนหนึ่ง การ์เนอร์ได้กล่าวคำทักทายกับชายคนนั้น ซึ่งชายคนนี้นั้นแต่งตัวดีมาก แถมเขายังขับรถสปอร์ตมาทำงานซะด้วย พระเอกของเราจึงได้ถามไปว่านี่คุณทำงานอะไร และคุณต้องทำยังไง ชายคนนั้นได้ตอบว่า ผมนั้นทำงานเป็นนายหน้าขายหุ้น พระเอกจึงได้ถามต่อไปว่า แล้วมันจำเป็นต้องจบสูงไหม ชายคนนั้นได้ตอบกลับมาว่า คุณแค่คิดเลขเก่งก็เพียงพอ ถ้าให้ดูจากรูปการแล้วพระเอกของเรานั้นคล้ายกับคนสิ้นหวัง เพียงแต่ว่าเขาสู้เพื่อครอบครัวของเขาเท่านั้นเอง แถมความสัมพันธ์ระหว่างเขากับลินดายังแย่ลงไปอีก เพราะตอนนี้ทั้งคู่กลับทะเลาะกันหนักขึ้น แม้แต่ค่าห้องการ์เนอร์ก็ค้างมาแล้วถึง 3 เดือนด้วยกัน ซึ่งการ์เนอร์นั้นพยายามจะอธิบายให้ลินดาฟัง ว่าเขานั้นจะไปสมัครเป็นนายหน้าค้าหุ้น แต่แทนที่จะได้กำลังใจกลับได้คำดูถูกมาแทน ลินดานั้นดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยมั่นใจกับแฟนของตัวเองมากเท่าไหร่ ในตอนเช้าการ์เนอร์ได้ไปยังบริษัทนายหน้าค้าหุ้น เขานั้นได้ฝากสิ่งของสำคัญในชีวิตของเขา ก็คือเครื่องสแกนเนอร์ไว้กับหญิงดีดกีตาร์คนหนึ่ง เรียกได้ว่าฝากปลาย่างไว้กับแมวเลยทีเดียว ส่วนการ์เนอร์ก็ได้ไปกรอกใบสมัครและพูดคุยกับหัวหน้างาน ซึ่งทันใดนั้นเองเขาได้เหลือบไปยังหน้าต่างและเห็นว่าหญิงดีดกีตาร์คนนั้นได้เอาเครื่องสแกนเนอร์ของเขานั้นหายไปทำให้การ์เนอร์นั้นวิ่งไล่ตาม แต่สุดท้ายหญิงดีดกีตาร์ก็หิ้วเครื่องสแกนเนอร์ขึ้นรถไฟหนีเข้าไปจนได้ งานนี้การ์ดเนอร์ถึงกับคอตกเลยทีเดียว การ์ดเนอร์ได้กลับมาที่บ้านในช่วงเย็น และดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะนอนแทบไม่หลับกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ตอนรุ่งเช้าการ์ดเนอร์ก็พาลูกชายสุดแสบของเขาไปยังสถานรับเลี้ยงเด็ก ในระหว่างทางลูกชายเขาก็พูดถึงหนังเรื่องหนึ่ง การ์ดเนอร์เลยรู้สึกแปลกใจขึ้นมาว่าลูกชายของเขานั้นรู้ได้ยังไง ปรากฏว่าคนที่รับเลี้ยงดูเด็กเขาได้เปิดทีวีให้เด็กนั้นดู เพื่อเป็นเครื่องทุ่นแรงในการดูแลเด็กพวกนี้ การ์ดเนอร์จึงได้เข้าไปต่อว่าคุณเปิดทีวีให้ลูกผมดูได้ยังไง คนนั้นเลยสวนมาว่าจ่ายช้าและยังจะมาว่าฉันอีกทำเอาพระเอกของเรานั้นไปไม่เป็นเลยทีเดียว จะเห็นได้ว่าตัวละครตัวนี้มีความน่าสนใจ เพราะเขานั้นช่างสังเกต แถมยังมีความจำที่ดีเลิศอีกด้วย ตอนนี้การ์ดเนอร์ยังไม่มีคุณสมบัติพอที่บริษัทนายหน้าค้าหุ้นจะเรียกเขาฝึกอบรมทันใดนั้นเองการ์ดเนอร์ก็เห็นหญิงดีดกีตาร์นั้นถือเครื่องสแกนเนอร์ของเขาพระเอกของเราจึงวิ่งไล่ตาม ตัวหนังได้พาเราย้อนกลับไปยังอดีตอีกครั้ง ตอนนี้ทำให้เรารู้ว่าเครื่องสแกนเนอร์นั้นคือชีวิตของพระเอก เพราะเขานั้นใช้เงินเก็บทั้งชีวิต ซื้อเครื่องสแกนเนอร์มาเพื่อค้าขาย แต่ปรากฏว่าเครื่องสแกนเนอร์นี้มันเกิดขายไม่ออกขึ้นมาทำให้เงินทุนทั้งหมดนั้นไม่กองอยู่ที่เครื่องสแกนเนอร์ พระเอกจึงต้องรักษามันไว้ทุกเครื่องและขายให้หมด การ์ดเนอร์ได้กลับมายังบ้านของเขาอีกครั้ง และลินดาก็อยู่ที่นี่พอดี ซึ่งถ้าใครดูฉากนี้คงนึกอึดอัดใจไม่ใช่น้อย เพราะตอนนี้ลินดากำลังจะทิ้งการ์ดเนอร์และคริสโตเฟอร์ลูกชายตัวน้อยของเธอไป ถึงยังไงการ์ดเนอร์ก็ยังไม่ยอมแพ้ เขานั้นกลับไปยังบริษัทนายหน้าค้าหุ้นอีกครั้ง ตอนนี้เขาได้เจอกับหัวหน้างาน ชายคนนี้มีชื่อว่าสวิชเชอร์ ดูเหมือนว่าเขาจะจำการ์ดเนอร์ไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่การ์ดเนอร์ก็ยังกล่าวคำทักทาย แต่สวิชเชอร์นั้นเหมือนเขาจะมีธุระสำคัญ เขาเลยบอกกับการ์ดเนอร์ว่าตอนนี้เขาต้องรีบ เพราะเขาจะไปดูบัลเล่ต์แต่การ์ดเนอร์ก็บอกว่าก็ดีเลยครับ ผมจะไปที่นั่นอยู่พอดี ทั้งสองคนจึงพากันขึ้นรถแท็กซี่มุ่งหน้าไปยังจุดหมายสวิชเชอร์เขาได้นำเครื่องเล่นยอดนิยมในยุคนั้นมา มันก็คือรูบิก สวิชเชอร์นั้นพยายามหมุนแต่หมุนเท่าไหร่มันก็ยังไม่เป็นสีเดียวกันสักที การ์ดเนอร์เห็นดังนั้น เขาจึงบอกว่าให้ผมช่วยไหม การ์ดเนอร์จึงหยิบรูบิกขึ้นมา สวิชเชอร์นั้นมองดูการ์ดเนอร์เล่นรูบิก และคงคิดว่าการ์ดเนอร์ไม่สามารถจะทำได้ แต่มันไม่เป็นอย่างนั้น การ์ดเนอร์สามารถทำให้รูบิกนั้นเป็นสีเดียวกันได้อย่างง่ายดายก่อนที่รถแท็กซี่จะจอดด้วยซ้ำ ตอนนี้สวิชเชอร์ได้ลงจากรถไปแล้ว การ์ดเนอร์มองดูกระเป๋าตังค์ตัวเอง ปรากฏว่าในกระเป๋าตังค์ของเขามันเหลือตังค์เพียงน้อยนิดเท่านั้น แท็กซี่จึงได้ถามว่าคุณจะลงตรงไหน การ์ดเนอร์จึงบอกว่าให้เลยไปอีกสัก 2-3 ป้าย เมื่อแท็กซี่นั้นจอด พระเอกของเราก็วิ่งลงจากรถทันที แต่การ์ดเนอร์ก็ดันไปลืมเครื่องสแกนเนอร์ไว้บนรถแท็กซี่อีก เลยต้องวิ่งกลับมาเอา ส่วนคนขับรถแท็กซี่ก็วิ่งไล่ตามการ์ดเนอร์มาติดๆ แต่การ์ดเนอร์ก็มาเสียท่าตรงที่ว่ารถไฟนั้นกำลังออกพอดี ประตูรถไฟนั้นเริ่มปิดแล้ว การ์ดเนอร์เข้าไปได้เพียงแต่ตัวเองเท่านั้น แต่เครื่องสแกนเนอร์มันไม่สามารถผ่านเข้ามาได้ทำให้เขาต้องทิ้งเครื่องสแกนเนอร์ไว้ที่สถานีรถไฟ คนอะไรมันจะซวยขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้เขาวิ่งกลับมายังบ้านของเขา และเมื่อมาถึงเขากลับพบว่าภรรยาสุดที่รักและลูกน้อยของเขาได้จากเขาไปแล้วจู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น การ์ดเนอร์จึงรีบไปรับ ปรากฏว่าเป็นสายเรียกเข้าจากบริษัทนายหน้าค้าหุ้นที่เขาไปสมัครไว้ ปลายสายได้แจ้งให้การ์ดเนอร์ทราบว่าเขาได้รับเลือกให้เข้าอบรมนายหน้าค้าหุ้น การ์ดเนอร์นั้นพยายามจะหากระดาษและปากกามาจด ปรากฏว่าในห้องนั้นไม่มีกระดาษและปากกาเลยทำให้เขานั้นต้องจำจากสิ่งที่ปลายสายนั้นบอก เขานั้นท่องเบอร์โทรและรายละเอียดไปตลอดทาง พร้อมกับเดินไปที่ชั้นล่าง การ์ดเนอร์นั้นเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ เขานั้นขอกระดาษและปากกาและจดรายละเอียดทุกอย่างลงไปที่เขาจำได้ เรียกได้ว่าพระเอกของเราความจำดีเลิศเลยทีเดียว ในตอนเช้าการ์ดเนอร์ได้มาดักรอภรรยาของเขา เขานั้นบอกกับภรรยาว่าคุณจะไปไหนก็ไป แต่ลูกต้องอยู่กับผม เรียกได้ว่าพ่อบ้านใจเด็ดเลยทีเดียว จากนั้นการ์ดเนอร์ก็ตรงไปยังสถานที่รับเลี้ยงเด็ก เพื่อไปรับลูกชายของเขา การ์ดเนอร์ได้พาลูกชายสุดที่รักของเขามายังห้องพัก เขานั้นได้ทำกับข้าวให้กับคริสโตเฟอร์กิน แต่จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตู พระเอกจึงได้ไปเปิดประตูปรากฏว่าเป็นเจ้าของตึกมาเคาะเพื่อเก็บค่าเช่าห้อง เพราะว่าการ์ดเนอร์ไม่ได้จ่ายค่าห้องเป็นระยะเวลา 3 เดือน ถ้าเกิดอยากจะอยู่ต้องทาสีห้องด้วย พระเอกของเรานั้นไม่มีทางเลือก เขาจึงต้องจำใจรับปากเจ้าของตึกไปว่าผมจะทาสีให้ ก็เรียกได้ว่าความวัวยังไม่ทันหาย ความควายก็เข้ามาแทรก จู่ๆก็มีตำรวจสองนายมาเคาะห้องของการ์ดเนอร์ เพื่อมาแจ้งให้การ์ดเนอร์รู้ว่า ตอนนี้เขายังไม่ไปเสียค่าปรับเพื่อนำรถออกมาเลย การ์ดเนอร์ไม่มีตังไปเสียค่าปรับทำให้เขานั้นต้องติดคุก แถมตอนเช้าเขายังมีสัมภาษณ์เพื่อเข้าอบรมนายหน้าค้าหุ้น เรียกได้ว่าออกจากคุกพระเอกก็ยังไม่ทันได้ใส่สูทหรือว่าแต่งตัวแบบคนอื่นทำให้ตอนนี้การ์ดเนอร์เหมือนช่างทาสีด้วยซ้ำ เขานั้นมีสีติดอยู่ที่แก้ม แถมเขายังใส่ชุดไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ เพราะมันเป็นชุดที่เขานั้นใส่ติดคุกมาเมื่อวาน พอเปิดประตูเข้าไปในห้องสัมภาษณ์งาน ทุกคนนั้นถึงกับอึ้ง เพราะการ์ดเนอร์แต่งตัวมาแบบสภาพรับไม่ได้เลย หลังจากที่การ์ดเนอร์นั้นนั่งลง ผู้บริหารก็ได้สอบถามถึงข้อมูลส่วนตัว รวมถึงเรื่องการศึกษาด้วย เขานั้นถูกถามว่าคุณนั้นจบการศึกษาอะไรมา การ์ดเนอร์ได้บอกว่าเขานั้นมีความจำที่ดีมากๆ รวมถึงเขานั้นสอบติดอันดับ top ๆของห้องด้วย ผู้บริหารเลยดูที่แผ่นกระดาษและบอกว่าตอนนั้นห้องคุณมีเพียง 20 คนเท่านั้น คำถามนี้เรียกได้ว่าแทบจะฆ่าการ์ดเนอร์เลยทีเดียว หลังจากนั้นผู้บริหารได้ถามต่อไปว่าจะเป็นยังไงเมื่อคนที่คุณสัมภาษณ์งานนั้นไม่ใส่สูทมาให้สัมภาษณ์ คุณยังจะจ้างเขาไปทำงานอยู่อีกไหม พระเอกของเราเลยตอบว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่ากางเกงของเขานั้นสวยก็ได้มั้งครับ คำตอบของการ์ดเนอร์นั้นดันไปถูกใจผู้บริหาร สุดท้ายการ์ดเนอร์ก็ได้รับเลือกให้เข้าอบรมในบริษัทนายหน้าค้าหุ้น แต่การ์ดเนอร์นั้นไม่รู้ในตอนแรกว่าบริษัทนี้มันไม่มีเงินเดือน เขาจึงได้ตอบกลับกับทางบริษัทว่าเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับมา ซึ่งมันทำให้คนที่แนะนำการ์ดเนอร์มาอย่างคุณสวิตเชอร์นั้นผิดหวังเป็นอย่างมาก ในใจของพระเอกนั้นก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปในบริษัทแล้ว เขาไม่ถูกรับเลือกให้เป็นนายหน้าค้าหุ้น การอบรม 6 เดือนมันก็คงสูญเปล่า แล้วมันเอาไปใช้ที่ไหนไม่ได้เลย การ์เนอร์เลยคิดว่าการกลับไปขายเครื่องสแกนอวัยวะ มันจะเป็นทางเดียวให้เขาและลูกนั้นอยู่กันอย่างมีความสุข การ์เนอร์นั้นกลับไปรอลูกที่บ้าน ตอนนี้เขาได้บอกให้ลินดานำลูกมาส่ง แต่ดูเหมือนว่ามันจะเลยเวลาไปเล็กน้อย แต่ลินดาก็พาลูกมาส่งอยู่ดี ทั้งคู่นั้นมีเวลาพูดคุยกัน แต่มันดูเหมือนไม่ใช่การปรับความเข้าใจ แต่เป็นการบอกลาต่างหาก พระเอกได้ถามกับภรรยาของเขาว่า เธอจะไปอยู่ที่ไหน ลินดาเลยบอกว่าฉันจะไปอยู่กับพี่สาวของฉัน เธอนั้นเปิดร้านอาหารอยู่ที่นิวยอร์ก พระเอกได้ฟังก็ถึงกับอึ้งไปพักหนึ่ง พระเอกได้พูดกับลินดาว่า เขานั้นไปฝึกอบรมที่ดินวิสเตอร์ เป็นบริษัทนายหน้าค้าหุ้น และผมต้องใช้เวลาอบรมถึง 6 เดือน ลินดากลับบอกว่านั้นมันเป็นวิธีที่ถอยหลังลงคลองหรือเปล่า จากนั้นลินดาก็เดินออกจากห้องของพระเอก เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้จบลงไปแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นก่อนที่พระเอกของเรานั้นจะไปอบรม เขาได้พาคริสโตเฟอร์ขึ้นมาเล่นบาสเกตบอลบนดาดฟ้า แต่จู่ๆการ์เนอร์ก็บอกให้คริสโตเฟอร์นั้นเลิกเล่นได้แล้ว เราจะลงไปด้านล่างกัน และพ่อไม่อยากให้ลูกนั้นเล่นบาสเกตบอลตลอดทั้งวัน ด้วยความเป็นเด็กทำให้คริสโตเฟอร์นั้นงอนพ่อของเขา การ์เนอร์นั้นมองไปที่คริสโตเฟอร์และบอกกับคริสโตเฟอร์ว่าถ้าใครมาบอกให้ลูกนั้นหยุดทำอะไร ถ้ามันเป็นสิ่งที่ลูกรักหรือว่าลูกชอบ ลูกจงทำต่อ จงอย่าเชื่อฟังในสิ่งที่คนอื่นนั้นพูด แหมคำพูดนี้มันทำให้แอดมินนั้นประทับใจเป็นอย่างยิ่งกับหนังเรื่องนี้เลยนะครับ ตอนนี้การ์เนอร์และคริสโตเฟอร์ได้ย้ายที่อยู่ใหม่ ไม่ได้อยู่ที่เดิมที่เคยอยู่กับภรรยาอีกแล้ว ก่อนที่เขาจะเข้าไปอบรมนายหน้าค้าหุ้น การ์เนอร์จะใช้เวลาในช่วงเช้าขายอุปกรณ์สแกนเนอร์ของเขาที่ยังเหลืออยู่ให้กับโรงพยาบาลต่างๆ และช่วงนี้ดูเหมือนว่าการ์เนอร์จะ top form เขานั้นขายอุปกรณ์สแกนเนอร์ได้อย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน แต่ถึงอย่างไรการ์เนอร์ก็ยังต้องผ่านบททดสอบอีกหลายอย่าง เพราะทุกคนในที่นี้ล้วนแต่ต้องสอบข้อเขียนกันทั้งนั้น รวมถึงการ์เนอร์ด้วย ซึ่งฉากนี้มีประโยคเด็ดที่ว่าจำนวนที่โทรหาลูกค้า เท่ากับโอกาสที่ได้รับ โอกาสที่ได้รับ เท่ากับจำนวนลูกค้า จำนวนลูกค้าเท่ากับกำไรของบริษัทนั่นเอง เรียกได้ว่าการ์เนอร์นั้นคิดออกมาเป็นสมการเลยทีเดียว ในระหว่างพักเที่ยงการ์เนอร์ได้เดินมายังบริเวณด้านล่างของตึก เขานั้นเจอกับเพื่อนร่วมรุ่น ขอเรียกว่ารุ่นพี่ที่ทำงานดีกว่า เพราะอายุของเขาและการ์เนอร์นั้นเหมือนจะต่างกันอยู่เยอะ ในระหว่างที่ทั้งคู่นั้นสนทนากันอยู่ การ์เนอร์ก็เห็นคนบ้าคนหนึ่งนั้นถือเครื่องสแกนเนอร์ของเขา ถ้าจำกันได้ การ์เนอร์นั้นทิ้งเครื่องสแกนเนอร์เครื่องหนึ่งในระหว่างที่วิ่งหนีแท็กซี่ และถ้าให้เดาคนบ้าคนนี้ได้เก็บเครื่องสแกนเนอร์ของการ์เนอร์ไป การ์ดเนอร์เห็นดังนั้นก็เลยวิ่งตามคนบ้าคนนี้ทันที แต่โชคไม่ดีเขานั้นถูกรถชน เพราะเขาดันไปวิ่งผ่านถนนที่มีรถกำลังวิ่งอย่างพลุกพล่าน โชคไม่ดีซ้ำสอง รถนั้นชนรองเท้าของการ์ดเนอร์หายไป ทำให้การ์ดเนอร์ต้องขึ้นมาอบรมทั้งที่เขานั้นใส่รองเท้าข้างเดียว รวมถึงเดินไปรับลูกของเขาที่สถานรับเลี้ยงเด็กอีกด้วยแหม่ชีวิตมันจะอะไรขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้การ์ดเนอร์ได้เข้าอบรมนายหน้าแบบเต็มวันสักทีหนึ่ง แต่เขาก็ยังไม่วายโดนผู้จัดการออฟฟิศนั้นใช้เอาใช้เอา และบางครั้งการ์ดเนอร์กำลังคุยกับลูกค้าเข้าที่ก็ถูกใช้ซะงั้นจำเป็นจะต้องวางสายก่อน เขานั้นเสียเวลาไปกับการเดินซื้อกาแฟ ซื้อของว่าง ซื้อขนมปัง และดูเขานั้นเพลียวมากๆ พอระหว่างที่เขาไปรับลูกชาย เขาก็ต้องหลับบนรถ แถมยังโดนเจ้าของห้องเช่านั้นทวงค่าเช่าอยู่ทุกวัน เพราะการ์ดเนอร์นั้นไม่มีเงินเดือนในช่วงระยะเวลา 6 เดือนเลย เขาต้องขายเครื่องสแกนเนอร์เพียงเดียวเท่านั้น การ์ดเนอร์นั้นพยายามค้นหาวิธีที่จะไม่ให้เสียเวลา ในการโทรแต่ละครั้ง การ์ดเนอร์นั้นพยายามพูดจาให้กระชับและสั้น และไม่ยอมลุกไปกินน้ำ เพราะเขาคิดว่าการลุกไปกินน้ำนั้นจะทำให้เขาเสียเวลาเพิ่มมากขึ้น แต่ยิ่งการ์ดเนอร์นั้นโทรเท่าไหร่ โทรจนหมดแผ่นกระดาษแล้วก็ไม่มีใครสนใจร่วมจะลงทุนกับบริษัทของเขาเลยทันใดนั้นเองการ์ดเนอร์ก็ได้วงชื่อหนึ่งชื่อ ซึ่งเป็นชื่อแรกของ list รายชื่อที่เขาได้มา เขานั้นรีบโทรไปนัดหมาย ชายคนนี้เขาชื่อว่าวอเตอร์ริบบิน เป็น CEO กองทุนบำนาญเลยทีเดียว การ์ดเนอร์ไม่รอช้ารีบแนะนำตัวและพูดอย่างเร็วในการแนะนำผลิตภัณฑ์ คุณวอเตอร์ก็เลยบอกการ์ดเนอร์ว่างั้นมาหาผมภายใน 20 นาทีนี้ การ์ดเนอร์เลยรีบลุกออกจากโต๊ะทำงานอย่างเร็วไว แต่ทันทีที่เขาเดินลงมาด้านล่าง เขาก็ได้มาเจอกับผู้จัดการออฟฟิศซะอย่างนั้น ผู้จัดการออฟฟิศแน่นอนเห็นการ์ดเนอร์ก็ต้องใช้ทันที ผู้จัดการออฟฟิศได้ใช้ให้การ์ดเนอร์ไปขยับรถออกจากหน้าออฟฟิศให้ที การ์ดเนอร์ไม่ว่าเขาจะทำอะไร รู้สึกว่าเหมือนจะมีอุปสรรคอยู่ตลอดเวลา งานนี้ก็เช่นกัน เขานั้นขับรถของผู้จัดการออฟฟิศออกไปเลย แต่ยิ่งขับเร็วเท่าไหร่ รถมันก็ยิ่งติด ทำให้ตอนนี้การ์ดเนอร์ต้องออกวิ่ง แต่จนแล้วจนรอดเขาก็ไปไม่ทันนัดสำคัญอยู่ดี นอกจากนั้นเขายังโดนใบสั่งของตำรวจ เพราะเขานั้นเอารถของผู้จัดการออฟฟิศไปจอดในที่ห้ามจอดอีก เรียกได้ว่าคนจะซวยช่วยไม่ได้จริงๆนะครับ ในช่วงเย็นหลังจากที่เลิกงานเรียบร้อย การ์ดเนอร์ก็ได้พาลูกของเขามายังร้านอาหารร้านหนึ่ง เขานั้นพูดจากับลูกอย่างมีความสุข ในระหว่างที่ทานข้าว การ์ดเนอร์ก็หยิบเช็คขึ้นมาเขียน คริสโตเฟอร์ลูกของเขาจึงได้ถามว่านั่นพ่อกำลังทำอะไร การ์ดเนอร์เลยบอกว่าพ่อกำลังเขียนเช็ค สั่งจ่ายค่าปรับรถยนต์ ลูกของเขาเลยถามว่าเราไม่มีรถยนต์ตั้งนานแล้วทำไมถึงต้องไปเสียค่าปรับด้วย การพูดคุยระหว่างพ่อกับลูกดูมีความสุขเป็นอย่างมาก ในช่วงเช้าทั้งคู่ได้พากันออกไปขายเครื่องสแกนเนอร์เหมือนเดิม แต่แท้จริงแล้วเป้าหมายของการ์ดเนอร์คือไปหาคุณรับบิน ซึ่งถ้าหากจำกันได้เป็นคนที่การ์ดเนอร์นั้นโทรเป็นคนสุดท้าย การ์ดเนอร์ได้กล่าวคำทักทายและแนะนำตัว เขานั้นขอโทษที่เขาไม่สามารถไปตามนัดได้ แต่คุณวอเตอร์ก็บอกว่าไม่เป็นไร เรียกได้ว่าสิ่งที่การ์ดเนอร์ทำมันเป็นเทคนิคของผู้ขายอย่างแท้จริง เขานั้นรีบบอกลาคุณวอเตอร์ทันที มันช่างเป็นเรื่องบังเอิญอะไรขนาดนั้น เพราะคุณวอเตอร์เขาต้องการจะไปดูอเมริกันฟุตบอล และลูกชายของเขาก็อยู่ในวัยเดียวกับคริสโตเฟอร์ลูกของการ์ดเนอร์พอดีเลย วอเตอร์จึงได้ชวนการ์ดเนอร์ไปดูอเมริกันฟุตบอลด้วยกัน สิ่งเดียวที่การ์ดเนอร์ต้องเอาติดไปด้วยมันคือเครื่องสแกนเนอร์ และมีอีกสิ่งที่เขาได้เพิ่มเข้ามาคือมิตรภาพ เพราะตอนนี้เขาได้รู้จักคนใหญ่คนโตอย่างคุณวอเตอร์ การ์ดเนอร์ได้มองเห็นความสุขของความสำเร็จ และความสุขของลูกของเขาอย่างคริสโตเฟอร์ การ์ดเนอร์ได้ชักชวนคุณวอเตอร์ให้เข้ามาร่วมลงทุนกับบริษัทที่เขาทำงานอยู่ แต่การ์ดเนอร์ก็ต้องผิดหวัง เพราะเขาได้รับคำตอบจากคุณวอเตอร์ว่า ผมนั้นดูไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่าคุณนั้นเป็นมือใหม่ เสียใจด้วยนะการ์ดเนอร์ ผมยังไม่ยอมรับที่จะร่วมลงทุนกับบริษัทของคุณ การได้ไปยังสนามอเมริกันฟุตบอลครั้งนี้ เขาได้รู้จักคนมากหน้าหลายตา รวมทั้งได้เบอร์โทรคนดังๆมาหลายคนเลยทีเดียว แต่กลับมายังบ้านเช่าของเขาก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์อีกแล้ว รายได้ของการ์ดเนอร์ที่จ่ายผ่านบัญชีนั้นถูกอายัดไปทั้งหมด เพราะการ์ดเนอร์ไม่ได้จ่ายภาษีเงินได้ เป็นระยะเวลาหลายเดือนเลยทีเดียว ตอนนี้พระเอกของเราไม่มีแม้แต่ตังค์จะกินข้าว เขานั้นได้เดินไปทวงเงินกับเพื่อนของเขา ซึ่งเงินที่เขาไปทวงมันมีจำนวนแค่ 14 เหรียญเท่านั้น แต่เขาก็ได้คำตอบกลับมาว่าไม่มี เรียกได้ว่าถ้าไม่มีเงินนี่สร้างมิตรภาพไม่ได้เลย แต่โชคยังดีการ์ดเนอร์นั้นไปเจอเครื่องสแกนเนอร์ของเขาอีกเครื่องหนึ่ง เหมือนเดิมตอนนี้เครื่องสแกนเนอร์ของเขานั้นอยู่ที่ชายบ้าคนหนึ่ง ครั้งที่แล้วอยู่กับหญิงดีดกีตาร์ ครั้งนี้อยู่กับคนบ้า และเครื่องนี้ที่อยู่กับคนบ้ามันเป็นเครื่องสแกนเนอร์เครื่องสุดท้ายที่การ์ดเนอร์นั้นมี การ์ดเนอร์ได้นำเครื่องสแกนเนอร์มาทำความสะอาดและเช็ดถูให้มันดูใหม่ เพราะตอนนี้มันซกมกมากๆ จากนั้นการ์ดเนอร์ก็เอาเครื่องสแกนเนอร์นี้ไปเสนอยังโรงพยาบาลต่างๆ แต่เขาก็ดันถูกปฏิเสธเพราะเครื่องสแกนเนอร์นี้มันใช้งานไม่ได้ การ์ดเนอร์ได้พาลูกของเขากลับมายังห้อง แต่ปรากฏว่าค่าของเครื่องใช้ทุกอย่างนั้นออกมากองนอกห้อง ไม่ใช่อะไรเลยนะครับ เพราะการ์ดเนอร์ไม่ได้จ่ายค่าเช่าห้องมา 3-4 เดือนแล้ว ตังก็ไม่มีที่นอนก็ไม่มีอีก เรียกว่างานนี้พระเอกของเรารับบทหนักเลย คริสโตเฟอร์ก็ดันมางองแง เพราะเขานั้นอยากจะเข้าไปในห้องที่เขานั้นเคยนอน การ์ดเนอร์ได้พาคริสโตเฟอร์ไปยังสถานีรถไฟ เพราะเขาไม่รู้จะไปนอนที่ไหนเหมือนกัน พ่อกับลูกตอนนี้ไม่ต่างจากคนเร่ร่อน การ์ดเนอร์ได้พาลูกของเขานั่งที่เก้าอี้รอรถไฟ จู่ๆคริสโตเฟอร์ก็พูดขึ้นมา ชายบ้าได้บอกกับเขาว่าเครื่องนี้มันคือ time machine มันสามารถย้อนอดีตได้ การ์ดเนอร์ได้บอกคริสโตเฟอร์ว่าไหนลูกลองกดปุ่มนี้แล้วหลับตาดู จะเห็นได้ว่าเราได้ย้อนกลับไปยังอดีตอีกครั้ง คริสโตเฟอร์นั้นลืมตาขึ้นมา การ์ดเนอร์จึงบอกว่าลูกเห็นไดโนเสาร์ไหม เหมือนพ่อกับลูกกำลังเล่นกันเพื่อหลีกหนีความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจ การ์ดเนอร์ได้พาคริสโตเฟอร์วิ่งไปยังห้องน้ำซึ่งไม่ต้องเดาเลยนะครับการ์ดเนอร์พาลูกของเขามานอนในห้องน้ำสาธารณะในระหว่างที่คริสโตเฟอร์นั้นหลับ การ์ดเนอร์นั้นก็ร้องไห้ออกมาเพราะเขานั้นเหมือนคนสิ้นหวังในตอนนี้แม้แต่ที่จะนอนก็ยังไม่มีแถมยังต้องพาลูกมาลำบากอีก ในตอนเช้าการ์ดเนอร์ก็ไปหาที่พักซึ่งเป็นที่พักพิงสำหรับคนไร้บ้านแต่ที่ที่การ์ดเนอร์นั้นไปมันเป็นที่พักสำหรับเด็กและสตรีการ์ดเนอร์จึงไม่สามารถเข้าพักได้หญิงคนหนึ่งจึงแนะนำการ์ดเนอร์ว่างั้นคุณไปฝั่งตรงข้ามแต่คุณต้องรีบไปหน่อยนะเพราะคุณต้องไปร่วมต่อแถวกับคนอีกเยอะการ์ดเนอร์ไม่รอช้ารีบวิ่งไปทันทีและเขาก็ไปต่อแถวกับคนอีกมากมายแต่จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งมาแซงคิวของการ์ดเนอร์ทำให้การ์ดเนอร์นั้นขึ้นเกือบจะวางมวยไปแล้วเรียกได้ว่าคนดียังไงก็คือคนดีนะครับสุดท้ายการ์ดเนอร์กับลูกก็ได้เข้าพักยังห้องที่แสนอบอุ่นทุกครั้งที่คริสโตเฟอร์นั้นนอนการ์ดเนอร์จะมองลูกของเขาอย่างมีความสุขชีวิตของการ์ดเนอร์และคริสโตเฟอร์ดูเหมือนจะกลายเป็นชีวิตวนลูปซะแล้วในช่วงเย็นการ์ดเนอร์ต้องรีบเลิกงานเพื่อมาต่อคิวเพื่อจะเข้าห้องพักซึ่งถ้าหากว่าการ์ดเนอร์มาช้าเขาจะได้นอนข้างนอกการ์ดเนอร์ได้ใช้เวลาในช่วงที่คริสโตเฟอร์นั้นหลับเพื่อซ่อมแซมเครื่องสแกนเนอร์รวมถึงอ่านหนังสือสอบด้วยแถมยังต้องรีบขึ้นลงรถโดยสารให้ทันเวลาถ้าหากช้าเขาจะไปยังบริษัทนายหน้าค้าหุ้นไม่ทันฉากนี้สิ่งที่แอดมินรู้สึกประทับใจก็คือฉากที่ตัวการ์ตูนของคริสโตเฟอร์นั้นหล่นลงกลางทางคริสโตเฟอร์นั้นร้องไห้เพราะนั่นเป็นของเล่นชิ้นเดียวที่เขามีแต่การ์ดเนอร์ก็ดุคริสโตเฟอร์เรียกได้ว่าเป็นพ่อที่สอนลูกให้อดทนการ์ดเนอร์นั้นถูกกดดันในหลายๆทางเลยทั้งด้านจิตใจรวมถึงเพื่อนร่วมงานซึ่งผู้จัดการออฟฟิศก็ชอบใช้ให้การ์ดเนอร์ต้องไปทำนู่นทำนี่แต่การ์ดเนอร์ก็ทำหน้าที่ของเขาได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวแต่แน่นอนเรื่องของการ์ดเนอร์นั้นไม่สามารถจะ happy ending ได้เพราะเขาไม่มีเงินติดตัวเลยแต่สิ่งเดียวที่เขามีคือเขามีความตั้งใจการ์ดเนอร์นั้นออกจากห้องสอบเป็นคนแรกเพราะเขาต้องรีบไปรับคริสโตเฟอร์ มีชายคนหนึ่งเขาส่งข้อสอบก่อนการ์ดเนอร์ด้วยซ้ำการ์ดเนอร์ได้เข้าไปในลิฟต์และชายคนนั้นก็อยู่ด้วยทั้งคู่เลยพูดคุยกันเรื่องข้อสอบการ์ดเนอร์ได้ถามชายคนนั้นว่าคุณทำข้อสอบได้ไหม ชายคนนั้นเลยบอกว่าทำได้โดยเฉพาะกราฟมันง่ายมากการ์ดเนอร์เลยพูดถึงเรียงความด้านหลังข้อสอบซึ่งชายคนนั้นนั้นลืมทำชายคนนั้นวิ่งกลับไปที่ห้องสอบฉากนี้ทำให้เราเห็นว่านอกจากการ์ดเนอร์จะมีความจำที่ดีเยี่ยมแล้วเขายังมีไหวพริบแต่ตอนนี้ไหวพริบไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะการ์ดเนอร์ต้องใช้เงินคริสโตเฟอร์นั้นหิวพวกเขานั้นต้องเดินทางตลอดเวลา มีวิธีเดียวเท่านั้นการ์ดเนอร์ได้ไปขายเลือดยังโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เขาได้ไปซื้ออะไหล่ที่ไว้สำหรับซ่อมเครื่องสแกนเนอร์ สุดท้ายการ์ดเนอร์ก็ใช้ช่วงเวลาตอนดึก ซ่อมเครื่องสแกนเนอร์ได้สำเร็จ เขานั้นเอาเครื่องสแกนเนอร์ไปเสนอขายณโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง สุดท้ายการ์ดเนอร์ก็ขายเครื่องสแกนเนอร์นี้ได้ มันกลายเป็นเงินทุนก้อนสุดท้ายให้พวกเขาได้ใช้ชีวิต หลังจากที่การ์ดเนอร์นั้นได้เงินจากการขายเครื่องสแกนเนอร์ เขาได้พาคริสโตเฟอร์ไปปลดปล่อยความเครียดที่ทะเลสาบแห่งหนึ่ง การ์ดเนอร์ได้พาคริสโตเฟอร์ไปหาที่อยู่ใหม่ ทั้งคู่นั้นหลับคาเก้าอี้และกอดกันอย่างมีความสุข ในวันรุ่งขึ้นการ์ดเนอร์ได้ไปยังบริษัทนายหน้าค้าหุ้น วันนี้จะเป็นการประกาศผลผู้ที่ผ่านการคัดเลือกให้ได้เข้าทำงานกับบริษัท ในขณะที่การ์ดเนอร์นั้นทำหน้าที่ของเขาอยู่จู่ๆก็มีคนมาเรียกชื่อเขาทำให้การ์ดเนอร์ต้องรีบเข้าไปยังห้องผู้บริหาร การ์ดเนอร์จุดเด่นของเขาคือการกล่าวคำทักทาย เขานั้นจับมือกับทุกคน และคำตอบมันทำให้พระเอกนั้นแทบกระโดดเลยทีเดียว ตอนนี้การ์ดเนอร์ของเราได้กลายเป็นโป๊กเกอร์อย่างเต็มตัวแล้ว เรียกได้ว่าฉากนี้ทำเอาแอดมินนั้นฟินไปเลยทีเดียว สีหน้าของการ์ดเนอร์ตอนนี้เขานั้นเหมือนคนพ้นทุกข์ เขามีความสุขมากๆ เขานั้นรีบกลับไปหาลูกของเขาและบอกว่าพ่อนั้นทำสำเร็จแล้ว ในตาของการ์ดเนอร์นั้นเต็มไปด้วยความปลื้มปิติ หนังเรื่องนี้สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริงนะครับ ในปี 2006 เขานั้นขายหุ้นจากบริษัทที่เขาก่อตั้งขึ้นเอง เป็นจำนวนหลายร้อยล้านเหรียญเลยนะครับ หนังเรื่องนี้สอนให้เราดูว่าความอดทนนั้นเป็นพื้นฐานสู่ความสำเร็จ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับการสปอยล์หนังยิ้มไว้ก่อนพ่อสอนไว้ ผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถูกใจผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับผมแอดมินเมยงเนตและก็ช่องแมลงหนัง สวัสดีครับ